ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ไทยเอาภาพอันแสนประทับใจของท่านนายก ชาญมาให้ชมนะครับพิธี ต้อนรับ ญาติ มิตรทุกแขนงสื่อหน่วยงานต่างๆวันนี้เป็นงานวันเกิดของท่านนายกชาญนะครับ ร่วมชมไปด้วยกันครับ พิธีงานฉลองวันเกิดของท่าน นายกชาญนะครับอดีตนายกอบจ.ปทุมธานีนะครับผมที่พี่เป็นเพื่อน นายกชาญใจดีครับผมชมไปด้วยกันครับ
ท่านอดีตนายกพาน พวงเพชร
ครับขณะนี้ท่านนายกก็จะได้ถวาย
นายกที่มากด้วย วุฒิภาวะมากด้วยผลงาน
พระทหารแด่พระสงฆ์นะครับผม
ในการทำงานเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีทั้ง 7 อำเภอ
อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ
นะครับผลงานของท่าน
ครับท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับงานคล้ายวันเกิดของท่านนายกชาญใจดี เป็นวันที่2มกราคมพ.ศ. 2567 นะครับ พิธีจัดงานครั้งนี้ ร่วมอวยพรให้ท่านนายกกับครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับท่าน ขอให้มีความสุข ภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกเต้าเหล่าหลานสมาชิก ชาวปทุมให้ยืนนานสืบไปนะครับสาธุสาธุสาธ
ตั้งนะโมพร้อมๆกันหน่อย
ุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรัตตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ ขอดีเป็นเลย ไปเมืองเล็ก โอเคนะครับกำนันมาประเคนลูกๆไปไหนลูกกำนัน ลูกๆมาประเคนพระวันนี้ทำบุญให้หลวงพ่อ ลูกสาว หลานๆผมแบบนี้มา กำนันไปนั่งเดี๋ยวไม่ไหวแล้วมือสั่น เอาไปวงที่สองที่สามมั่งลูกๆไป วันที่ไรจะมีมงคลเกิด ได้
ครับขณะนี้ท่านนายกได้ถวายพระทหารแด่พระสงฆ์ ที่ เข้ามานั่ง เจริญพุทธมนต์ นะครับผม ท่านนายกมีความสุขความเจริญนะครับวันเกิดฉลองวันเกิดครบรอบวันเกิดนะครับสาธุ
พระเดชพระคุณเจ้า พระอาจารย์ วัดโพธาราม
วิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติกาคตปฏิโหตานาเพตระโกโมติกาคตาเมราชา ชาตเวคตเตสัพพะหกาเกสเตไมหังมหาปาจริโตติเกวาเจติโสรัตตเนกาเนพุทธกังวรวายถาเตเสสาเกนะเมขโมตาติเอกาเมมาจะปารมี เต เปตยัญจากุมาเนภราชา วันโนปะทเวปะปะโส ตัง นามาสามิหเรตวันนาปะทเวปะปะตาตยาจะโพ
ท่านนายกชาญพร้อมกับท่านอดีตสสสุรพงษ์อึ้งอมรวิไลท่านจะได้ประสานนำงบประมาณจากคมนาคมมาให้กับพี่น้องประชาชนของเราและครั้งนี้นะครับพี่น้องครับเราก็ขอฝากกับพี่น้องเลยว่าท่านลุงกันนั้นก็อดีตสสสุรพงษ์อึ้งอมรวิไลนะครับสสเขตเลือกตั้งที่1พรรคเพื่อไทยของเรานะครับท่านมารวมทีมงานกับท่านลุงชาญใจดีของเรา
ครับขณะนี้ท่านนายกก็ได้ประเคนปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่พระนุเถรานุเถระ ครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพี ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี โห หิสหสาเพ หิยาติปิโส อัตตลาโท สุขิโตวิโรโท พุทธัสสะสะเม มโร โค สุขิโต โห หิสหสาเพ หิยาติปิโส อัตตลาโท สุขิโตวิโรโท พุทธัสสะสะเม โรโค สุขิโตโหหิสหสาเพ หิยาติปิ โลภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกขโลกพยาเว
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ ท่านนายกและครอบครัวจงอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจนนะครับท่าน ขอให้เป็นร่มโพล่มไทรหรือเป็นมิ่งขวัญของชาวปทุมต่อไป ครับ นายกชาญนะครับผม นายกชาญใจดีนะครับ สาธุสาธุขอให้มีความสุขความเจริญสวัสดีปีใหม่ล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย